เนื้อเค้กนุ่มๆในคลิปมีสอนอบด้วยหม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน เตาแก๊ส แล้วก็เตาอบ ด้านในเค้กมีซอสสตรอเบอรี่ซ่อนอยู่ด้วยนะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำพิมพ์มาทาน้ำมันพืชให้ทั่ว ด้านบนของพิมพ์กว้างประมาณ สิบ เซน ส่วนก้นพิมพ์กว้างอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดจุดเก้า เซน ใช้พิมพ์ไซส์อื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย นำแป้งเค้กมาโรยให้ทั่วพิมพ์ เคาะเคาะเอาแป้งส่วนเกินออกจากพิมพ์ เตรียมพิมพ์ไว้ทั้งหมด แปด อัน การทำเนื้อเค้กใช้แป้งเค้ก หนึ่งร้อย กรัม หรือเศษ สามส่วนสี่ ถ้วยตวง ใช้แป้งเค้กยี่ห้ออะไรก็ได้ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง ผงฟู หนึ่ง ช้อนชากับอีกเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เกลือเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน จากนั้นทำหลุมตรงกลาง ใส่ไข่ไก่ลงไป สี่ ฟอง ป้าใช้ไข่ไก่เบอร์สอง ไม่มีไข่เบอร์สองก็นำไข่แดงและไข่ขาวมาตีรวมกันแล้วชั่งให้ได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัม จากนั้นตามด้วยกลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง น้ำมันพืช สี่ ช้อนโต๊ะ ใช้น้ำมันพืชอะไรก็ได้ คนส่วนผสมให้พอเข้ากันยังไม่ได้เปิดเครื่องนะคะ แค่คนเพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายตอนตีเท่านั้นเอง ตัวสุดท้าย เอส พี สิบ กรัม หรือ สอง ช้อนชาจำเป็นต้องใช้นะคะ ป้าย เอส พี ไว้ที่หัวตะกร้อ เอส พี จะช่วยให้เค้กของเรานุ่มแล้วก็ฟู ถ้าไม่ใช้เค้กไม่นุ่มไม่ฟูห้ามมางอแงนะ ตีส่วนผสมด้วยความเร็วสูงสุดเป็นเวลา ห้า นาที แนะนำให้ใช้เครื่องตีนะคะ ถ้าใช้ตะกร้อมือเนี่ยเกรงว่ากล้ามจะขึ้นซะก่อน ตีตีไปส่วนผสมจะค่อยๆขาวขึ้นแล้วก็ฟูขึ้นเรื่อยๆ อันนี้บอกไว้เผื่อมีคนสงสัยนะคะ เอส พี มีขายตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปเลยค่ะ หาซื้อไม่ยาก หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ หลังจากตีส่วนผสมมาแล้ว ห้า นาที ส่วนผสมจะข้นฟูแล้วก็ขาวๆแบบนี้เลยจ้า ถ้าตีครบ ห้า นาทีแล้วส่วนผสมยังไม่ข้นไม่ฟูไม่ขาวแบบนี้ให้เพิ่มเวลาตีไปนะจ๊ะ หลังจากส่วนผสมได้ที่แล้วตีด้วยความเร็วต่ำสุดเป็นเวลา หนึ่ง นาทีเพื่อไล่ฟองอากาศ ในระหว่างที่ตีส่วนผสมหยุดเครื่องแล้วปาดโถตีเป็นระยะระยะด้วยก็ดีนะจ๊ะ แป้งเค้กที่ตีได้จะข้นหนืดแบบนี้เลย ถ้าตีแป้งเค้กไม่ได้ที่หลังจากอบเสร็จขนมก็อาจจะไม่นุ่มไม่ฟูนะคะ เทแป้งเค้กลงพิมพ์ พิมพ์หนึ่งอันจะใช้แป้งเค้กประมาณ หกสิบ กรัม กระแทกพิมพ์เค้ก สามถึงสี่ ครั้งแรงๆก่อนนำเข้าไปอบ แป้งเค้กที่ตีแล้วแนะนำว่าให้รีบอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าใครจะอบด้วยเตาแก๊ส หม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมันที่อบได้ทีละน้อยๆ แนะนำว่าให้ทำทีละครึ่งสูตรก็พอ การทำครึ่งสูตรก็คือเอาวัตถุดิบทุกอย่างหารด้วยสองนะคะ อ่ะ มาดูการอบวิธีแรก การอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน วอร์มหม้อทอดไร้น้ำมันให้เรียบร้อยตามคู่มือ จากนั้นนำขนมเข้าอบ อบขนมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก ถัดมาต่อที่การอบด้วยเตาอบ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อย จากนั้นนำขนมเข้าอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนล่างไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ อบขนมเป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก เตาใครเตามัน เตาแต่ละตัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ดังนั้นระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกันนะจ๊ะ ถัดมาค่ะการอบด้วยหม้ออบลมร้อน วอร์มหม้ออบลมร้อนให้เรียบร้อยตามคู่มือ จากนั้นนำขนมเข้าอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส อบเป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก การอบวิธีสุดท้ายการอบด้วยเตาแก๊ส วางตะแกรงเหล็กหรือภาชนะที่ทนความร้อนได้ลงไปในหม้อหรือกระทะ ปิดฝาให้สนิทแล้วใช้ไฟแรงสุดเป็นเวลา หนึ่ง นาที เมื่อครบเวลาเปิดฝาออก รีบนำขนมวางลงไปแล้วปิดฝาทันที ปิดฝาให้สนิทนะคะ ตรงนี้สำคัญ จากนั้นอบขนมด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก หลังอบเสร็จไม่ว่าจะอบด้วยวิธีใดก็ตาม กระแทกพิมพ์แรงๆสัก สามถึงสี่ ครั้ง จากนั้นคว่ำลงบนตะแกรง พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ระหว่างนี้มาทำตัวซอสสตรอเบอรี่กัน นำสตรอเบอรี่แช่แข็งมา หนึ่งร้อย กรัม ถ้าจะนับลูกก็ประมาณ เก้าถึงสิบ ลูก สตรอเบอรี่แช่แข็งอันนี้ป้าซื้อมาจากแมคโคร จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไป เก้าสิบ มิลลิลิตร เกลือ หนึ่ง หยิบมือ น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม หรือเศษ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง ตั้งไฟอ่อนคนจนกระทั่งส่วนผสมเดือด เมื่อสตรอเบอรี่นิ่มดีแล้ว ถ้าใครอยากได้สตรอเบอรี่ที่เละๆหน่อย สับสับสับ บี้บี้บี้สตรอเบอรี่ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะได้สตรอเบอรี่แบบเป็นลูกๆ ก็ไม่ต้องบี้ไม่ต้องสับนะ สำหรับป้า ป้าจะบี้สับสตรอเบอรี่ให้เล็กลงนิดนึงค่ะ แต่จะไม่เอาแบบเละมาก เมื่อบี้สตรอเบอรี่แล้วนำแป้งข้าวโพดมา หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือ แปด กรัม ผสมกับน้ำ หกสิบ มิลลิลิตร ไม่มีแป้งข้าวโพดใช้แป้งกวนไส้แทนได้นะ คนแป้งกับน้ำจนกระทั่งแป้งละลายหมด เทแป้งผสมน้ำลงกระทะโดยคนตลอดเวลาในขณะที่เทด้วยนะคะ ตั้งไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือด เมื่อข้นเดือดแล้วปิดเตา ใส่น้ำมะนาวลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาคนให้เข้ากัน เทซอสที่ได้ลงภาชนะอีกหนึ่งใบแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้งาน กลับมาที่เค้กที่เราพักไว้บนตะแกรง เมื่อเย็นสนิทเค้กบางอันจะหลุดออกจากพิมพ์ได้อย่างง่ายดาย แต่บางอันน้องอาจจะดื้อไม่ยอมหลุดออกจากพิมพ์ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ จับน้องลงโทษค่ะ โยนแรงๆลงบนพื้นโต๊ะ ไม่ต้องแรงขนาดนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็นแค่การแสดง แล้วก็คว่ำเขย่าเขย่าน้องก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย ถ้าถามว่านุ่มไหม พูดไปจะว่าโม้ ตามนี้เลยค่ะ เมื่อเค้กเย็นสนิทดีแล้วผ่าแบ่งครึ่ง เค้กเนี่ยบอกไว้นิดนึงค่ะ เขาจะมีสองด้านแบบนี้เนาะ ด้านหนึ่งจะกว้างกว่า ตอนเราวางในกล่องเค้กเนี่ย เราจะเอาด้านกว้างวางลงเป็นฐานแบบนี้นะ อ่ะ เอามีดมา หั่นสไลด์เค้กเป็นสองชิ้นแบบนี้ เสร็จแล้วนำซอสสตรอเบอรี่ที่ตั้งทิ้งไว้จนเย็นสนิทแล้วมา ตักซอสใส่ลงไปตรงกลางเลยจ้า ขนมหนึ่งชิ้นจะใช้ซอสประมาณ สามสิบ กรัม บวกลบนิดหน่อย ถ้าอยากได้น้ำหนักซอสเป๊ะๆต่อเค้กหนึ่งชิ้น ให้ลองชั่งน้ำหนักซอสทั้งหมดที่ทำได้ดู แล้วหารด้วยแปด นั่นก็จะกลายเป็นน้ำหนักซอสสำหรับเค้กหนึ่งชิ้นจ้า นำเค้กอีกหนึ่งฝั่งที่เหลืออยู่มาวางประกบ เสร็จแล้วจ้า ทำแบบนี้ให้ครบทั้งแปดชิ้น การตีวิปครีม นำวิปครีมยี่ห้อที่ชอบมา คลิปนี้ป้าใช้ซันวิปตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขาย กล่องหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทได้ราคาแล้วแต่ร้านนะคะ แต่ละร้านก็ขายไม่เท่ากัน ยี่ห้ออื่นใช้ได้ไหมป้าใช้ได้ค่ะ ถ้าใครใช้ซันวิปแบบนี้หรือใช้วิปครีมที่เขามีรสหวานอยู่แล้วก็ตีได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลหรือสารให้ความหวานใดๆเพิ่ม สำหรับเค้กแปดชิ้นป้าจะใช้วิปครีม สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ เพิ่มได้ลดได้แล้วแต่ชอบ ถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็กะกะเอาก็ได้ ถ้าเกิดว่าตีมาแล้วไม่พอเนี่ยก็ตีเพิ่มได้ หัวตีโถตีควรจะต้องสะอาด วิปครีมจะต้องแช่เย็นมาจนแบบเย็นจัดๆ แต่ไม่ใช่เย็นจนเป็นน้ำแข็งนะ ตีตีตีใช้สปีดกลางๆก็พอสำหรับเค้กตัวนี้เนี่ยป้าจะไม่ตีวิปครีมจนกระทั่งตั้งยอดแข็งค่ะ จะตีให้ยังดูแบบวิปครีมไหลๆอยู่ มันเป็นสไตล์ของเขาอะนะ เนี่ยค่ะ ป้าจะตีวิปครีมให้ยังคงดูเหลวๆอยู่ประมาณนี้เนาะ ตีได้ความเหลวที่ต้องการเสร็จแล้วเนี่ยก็ตีต่ำสักครู่เพื่อไล่ฟองอากาศตัววิปครีมจะได้เนียนๆ ถ้าใครว่าแบบนี้เหลวเกินไปสามารถตีเพิ่มได้อีกเล็กน้อยค่ะ นำเค้กมาวางใส่กล่อง ตักวิปครีมที่ตีไว้ราดลงไป เกลี่ยเกลี่ยวิปครีมให้ไหลลงไปด้านข้าง ขนมหนึ่งชิ้น ป้าใช้วิปครีมประมาณ สามสิบ กรัม ปล่อยให้วิปครีมไหลลงมา ถ้าเกิดว่ามันไหลลงมาไม่ทั่ว เราสามารถเอียงแล้วก็เคาะเคาะเคาะเบาๆได้นะคะ วิปครีมก็จะค่อยๆไหลลงมา ตัววิปครีมถ้าเกิดว่าใครเผลอตีจนตั้งยอดแข็งเกินไป สามารถนำตัววิปครีมที่ยังไม่ได้ตีเทลงไปผสมได้นะ เสร็จแล้วด้านบนเดี๋ยวตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่เลียนแบบของเกาหลีนะคะ ก็นำสตรอเบอรี่ไปล้างให้สะอาดซับให้แห้งแล้วผ่าครึ่ง สตรอเบอรี่อันนี้ป้าซื้อมาจากแมคโครค่ะ นำสตรอเบอรี่ที่ล้างและหั่นเรียบร้อยแล้วมาวางลงไป เสร็จแล้ว ใครอยากโรยเค้กให้ดูเหมือนมีหิมะปกคลุมให้ใช้เป็นน้ำตาลโดนัทนะคะ ย้ำน้ำตาลโดนัทนะ ไม่ใช้ไอซิ่งนะคะ เพราะว่าน้ำตาลไอซิ่งถ้าโรยลงไปน้ำตาลไอซิ่งจะละลายอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แต่ว่าน้ำตาลโดนัทจะไม่ละลาย ทำเสร็จแล้วแนะนำให้เก็บใส่กล่องปิดฝาแล้วแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นวิปครีมตั้งไว้นอกตู้เย็นนานๆอาจจะละลายได้ ถ้าใช้เป็นซันวิปเนี่ยอาจจะอยู่นอกตู้เย็นได้สัก สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นวิปครีมตัวอื่นหรือว่าวิปครีมพวกที่เป็นเดลี่เขาจะละลายไวกว่านี้นะคะ ทำเสร็จแล้วรีบเก็บเข้าตู้เย็นทันทีเด้อ ถ้าเอาไว้นอกตู้เย็นจะอยู่ได้นานแค่ไหนตรงนี้ก็ตอบยากนะคะ ขึ้นกับสภาพอากาศในวันนั้นๆด้วย ถ้าอากาศร้อนแดดจัดๆก็อาจจะอยู่นอกตู้เย็นได้แค่แป๊บเดียวนะคะ หลังจากทำแล้วสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเก็บไว้ได้ สองถึงสาม วันนะคะ แต่ยิ่งเก็บนานเค้กก็จะยิ่งแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ชิ้นนี้ไม่โรยน้ำตาลโดนัทก็สวยอยู่เด้อ ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบตัวเค้กวานิลา แป้งเค้ก สามบาทแปดสิบสตางค์ ผงฟู สองบาท ไข่ไก่ สิบหกบาท เอส พี สามบาทห้าสิบสตางค์ น้ำตาลทราย สามบาท น้ำมันพืช สี่บาท เกลือ ยี่สิบห้า สตางค์ กลิ่นวานิลา สองบาท รวม สามสิบสี่บาทห้าสิบห้า สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบซอสสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่แช่แข็งป้าตีไปว่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ มันมีหลายราคาเลยแหละ ถ้ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ต้นทุนค่าสตรอเบอรี่แช่แข็งจะอยู่ที่ สิบ บาท น้ำตาลทราย หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ น้ำ หนึ่งบาท เกลือ สิบ สตางค์ แป้งข้าวโพด สี่สิบ สตางค์ แล้วก็น้ำมะนาว ห้าสิบ สตางค์ รวม สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ ตัวซันวิปที่ใช้ในคลิปนี้ หนึ่งกล่อง หนึ่งกิโล หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ใช้ไป สองร้อยสี่สิบ กรัม ก็ ยี่สิบแปดบาทแปดสิบ สตางค์ สตรอเบอรี่ หนึ่งกล่องมี สิบเจ็ด ลูก ราคากล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ใช้ไป สี่ ลูก ค่าสตรอเบอรี่จะอยู่ที่ สามสิบ บาท สามสิบห้า สตางค์ เอาต้นทุนในส่วนของเนื้อเค้ก ซอส วิปครีม แล้วก็สตรอเบอรี่รวมกันจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ หนึ่งสูตรทำเค้กได้ทั้งหมด แปด ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อเค้ก หนึ่ง ชิ้นจะอยู่ที่ สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ มาดูต้นทุนวัตถุดิบรวมถ้าใส่กล่องเค้กแบบนี้นะคะ เค้ก สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ กล่องเนี่ยตกใบละประมาณ แปด บาท อันนี้รวมค่าจัดส่งแล้วนะ ตัวกล่องเขาจะมีฝาใสๆแถมมาให้แล้วนะจ๊ะ ฐานที่เป็นกระดาษอันนี้ป้าเอามารองให้สวยๆเฉยๆ ถ้าทำขายไม่แนะนำให้รอง เพราะว่าเวลาเขาโดนตัววิปครีมอะค่ะ เขาอาจจะเปื่อยยุ่ยได้ น้ำตาลโดนัทที่ใช้โรยตีไปสัก ห้าสิบ สตางค์แล้วกัน เพราะว่าน้ำตาลโดนัทนี่ไม่แพงนะคะ ถุงหนึ่ง หนึ่งกิโลน่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ได้ รวมค่ะต้นทุนวัตถุดิบเค้ก หนึ่ง กล่องแบบในรูป ต้นทุนจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกล่อง ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่าจีปาถะอื่นๆนะจ๊ะ ใครจะทำขายอย่าลืมบวกพวกนี้เข้าไปด้วย ถ้าจะขายขายกี่บาทดีคะป้า ถ้าเป็นป้าป้าก็คงจะขายสักกล่องละ ห้าสิบ ถึง หกสิบ บาทมั้งคะ ไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกนะคะ คิดและคำนวณต้นทุนด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายเองได้เลยค่ะ เหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ๋ออออ ถ้าจะทำขายขั้วเขียวๆของสตรอเบอรี่ตัดทิ้งไปด้วยนะคะ อันนี้ป้าเอามาวางถ่ายรูปให้มันดูสวยๆเฉยๆ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย